ครับ ชื่อ
มังกรทอง ปานนิวัฒน์มวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปานิวัฒน์ครับ
อยู่ที่
วงแถววงเวียนใหญ่ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเราบ้างครับ
มีชัชโยแล้วก็ฉัตรเงินน้อยครับ
ก็เพื่อพี่ๆเนาะในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
13
สูงเท่าไหร่ครับ
125
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
26 กว่าๆครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่อง
วันนี้จะต้องมาเจอกับ เพชรสแกนนะไม่เคยต่อยกันเนาะ
เคยประกบกันไปแล้วแต่ว่าเขาไม่สบาย
แต่ยังไม่เคยต่อยกันแต่วันนี้มาครั้งแรกเลย
ไม่
แล้วรู้ไหมเขามวยสไตล์อะไร
มือเข่า
วันนี้เลยมาเจอกันแล้ว วันนี้วางเกมวางแผนให้ดีครับ
ค่อยไปดูบนเวทีเอา
เราเหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเข้าเวทีเนาะล่าสุดเราต่อยไหนไว้
เวทีมวยปทุมชิงแชมป์
อ๋อที่ปทุมนี่เองเป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาได้แชมป์ไปด้วยเหรอ
ใช่
วันนั้นเวทกี่กิโลครับ
23 23.5
วันนี้ ต่อยเวทกี่กิโล
24
24 กิโลเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินอยู่2 ขีด 3 ขีดครับ
และตอนนี้เหลือ
เหลือ2 ขีดครับ
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายอีกหน่อยเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายด้วย
ใช่
แล้วมี ไอ้นี่ด้วยนะค่าทุนการศึกษาด้วยคิดว่าวันนี้เอาเงินตัวนี้กลับบ้านได้ไหม
ได้
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
2 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
20ครับ
คนจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ฉัตรมังกรด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายนะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ